ยังต้มบ่นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน ว้าน้ำเต็มไห่เต็มคันเลย พอดีดำเลยน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำก็เจ้า ผู้ใดบ่มีน้ำก็บ่ต้องตื่นก็ได้เพราะว่าทิศนี้ฝนมันมาเบิดทิศเลย เต็มที่พี่น้องอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จัดหนักจัดเต็ม
ถูกก็ยังห้อยคุยยังมีบ่
ฝนน่ะ กินข้าวเช้าพี่น้องได้ลาบปลา ขัวนี่พี่น้องกินกับเต็มต้มหน่อไม้เนาะต้มหน่อไม้
เอาบ่วงเด้อ
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ไป
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยมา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  ไปจะไปขาดไปดำให้มันแล้วจะให้ใหญ่ๆนะพี่น้อง
โอ้ยกินนม สวัสดีค่ะลุงอยากจะได้กินนมนะไหม
สบายดีพี่น้อง เฮ้ย เอาหน่อย ธันวา
จ้า
ธันวาเด้อ
ดีพี่น้อง นี่น้อยเขาก็ยังโหลดเลยเขาบ่ล่าง <laughs> ฮะก็ไปล่างโอ้ยมาแต่หยอกน้อง
ตื่นแล้วป่ะเฮ้ย
ตา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ตัวน้ำไม้เอามาจะใส่นะ
หามา
มา กินสมานั่งเที่ยงกันสิอืม
สวัสดีป่าลุง
มันเนี่ย ตามบ่ผักแม่บ่
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าป่าลุงมาจะสอนน้ำกันเด้อจ้า
จืด
เบิ้งเถอะป้าทะลกมันเห็ดหมวกมัน
ตีนจะน่ะเนย
ทะลกน้อย อืม
สวัสดีป่าลุง
เอาไปทับบ้านให้
มาแล้วมาแล้วโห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 
หืม
มาแล้ว
ยังสิปั่นข้าวให้บัดมา
เออยืนเหรอเออยืนเหรอ
ไปเห็นกี่เขาเพิ่งจะ
อืม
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 ขับตา
ยืนเหรอเฮ้ยอืม ตาขยับขยับอยู่เป็นคนอยากกันนะคือบ่ให้กินน้ำว้าวันนี้วะนะ
นั่นมึงแม่
อ่ะอ่ะมามามา ให้เราดู
นั่นมึงแม่เพิ่น
ห้องแม่ของเขาไว้
อืม บวง อืมแล้วจะเพิด อืม
ลาบปลาพี่น้อง
อับขัวกิน อยากก็
เป็นไงไปร่วมไหมเนาะ
อืมไหนไปรวม ฉันกิน อืมฮะ
เอาไง
อันนี้
น้ำมันจืดเขาที่พี่น้อง อืม
เก่าบอกว่าก็ทำแถวนี้เลยไม่ยำ
อืม
เห็นมือยำเว้ย
<laughs> ทำกระแจกระจายอยู่
ไปหาคุณไปหาเขา
เห็นมือยากก็จะกินในมือแล้วนะ
อุ้ย สีเขียวเลยเนาะแม่ลงไปทางแกงมัน
อืม
บริเรื่อง
เปลี่ยนชื่อ
น่ะ พอต้มมาใส่ไม่แห้งแต่เนื้อมันก่อน
อืม
ทำน้อย อ้าส่วนเนี่ยข้าวปากวิบปากเบี้ยว
เอาแกะไป อืม
ที่หัวหัวเนี่ยคือ
หืม
ที่หัวหัวเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งหวาน อยากกินน้ำ
มาเลยอ่ะไปไว้
ยัง
บุญมา บุญมาไว้
หืมเรื่อง
ยัง
เนี่ยฮะแต่แม่
แม่
ยังยัง เดี๋ยวอยากไปหาเด้อ
บุญมาบุญมาไปไว้ บุญมา
ข้าวผสมเนาะ
มาพี่ ไป ไปมา
ทะลุกหน่อยเลยแค่มัว แน่มึงจะแม่เธอ เธอแม่เธอไปป่าบอก
แซ่บบ่ แต่ว่ากินข้าวแซ่บบ่ ฮะ อย่าเยอะ เอ้ย ไอ้พี่จะสร้างเป็นไง อ่ะมาค่ะเลย
มันใส่ไม่แม่มีเขาน่ะ จะให้เบื่อ มันจะน้องเพชรไปต้องหาย
เอาวะ
ทำไมมันหาย
จับงูจับยังมา
ไปโอ้ยขวัญนมเพิ่นอ่ะเราไปกินทงหน้าอีกบ่เนย
แข้งข้ออยู่นั่นนะอยากให้หยุดน้ำหนัก
ขึ้นนี่ดูดิยัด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 
เผางัวเด้อจังหน่อยเผางัวหน่อยเด้อ คุณหนึ่ง
ให้ฝากไว้หน่อย
อืมมันก็ข้อเพีย
ต้นเปื่อย
อืมกุ๊กเปื่อยห้าก็ได้ หายดินะกุ๊กเปื่อยนะ
คนเดียวด้วยสิบะคะ
อืมคนเดียวแล้ว
นี่ไปดำช่วยๆจักหน่อยก็ขึ้นมา ถามกันมา
แล้วน้องเนยจะขึ้นมาอีกมาเผา
โอ้ยบีเบอร์ ผมขอว่า
อะไร
ทำเชิงเพื่อเลยกุ๊กเปื่อยห้าคนเล่นมาปุ่น
ปีโป้ปีโป้โอ้ปีโป้ผีดื้อของเพิ่นนะ
สบายดีพี่น้อง
เป็ดตัวใหญ่ๆกระโดดคาบปีกมันโลดเป็ดผูนะ
เป็ดขาวนะเนาะเป็ดขาวเป็ดฟู
อ่าเพชร อันนี้ได้ปลาพี่โป้หน่อยนะ
อืม
อ่ะมันดื้อได้
โอ้มันสิยังอยู่ป่ะจ๊ะ
มันจะไปไปโรงเรียนนะ
ดื้อป้ามันละม้อเลย ไหนกันมาก็
นายนายตีอยู่เมื่อวาน
ตุ้ยก็ตุ้ย
ปีมันมันดื้อหน่อย
วันตีปาก วันตีปากมัน ต้องมาบอก
ตีก็อยากจะมันเจ็บนะ
แรงเราสั่งซ้อนมันหรอก
คือบอกดีโดค่ะบอก
อืม
ขอซ้อนมัน
หลับเลย
มาสิเลยบ่เลยแหละ
ยังบ่หลับแล้ว วาดนี่ยังบ่หลับอยู่ วาดนี่ว่า นี่คือบ่หลับ
ลาบได้ไหน
อืม
มันกินกระติกนะบอก
อืม
มันไหลขี้โก้ขี้เกียจดอกอะเนาะ มันระเบิดด่างมันมาต่ำเอา
กิ่งมา
กระติกเกี่ยวกิ่งออกมาจากข้างหน้า ยูโรเห็นโอ้ย
พวกเรา
เออผม
ถึงเจ้า
ยางไปกินนม
ความสิไปเอา
จะกินนม
ขาขายปึ้งอ่ะ
จะสิไปยางไปกินน้ำ
น้ำจากจากแล้วอะ
อืมเหียเบิด
กิ่งออกมากระลุ่มกระลุ่มกระลุ่มมาเบรกจึก
มันว่าแกล้งสิไปกินนม
สุขปาก อืม
ตื่นตื่นมาน้ำเต็มไหเต็มคันบ่หาม ตอนสิได้โลกากเขาเจ้าบ่มัน บ่เหี่ยว
ดำอะไร คือดำรองไก่ บางน้ำท่านแหละ
อืม
น้ำเท่าไรสิเบิดก่อนสิแปลงไปน้ำเท่านั้นนะ
น้องดำอยู่แล้วเขายังก็เลยบอกคนที่มาตลอด
อืมน้ำเราหันเป็นแม่อย่าโลกอยู่เด่นลำไปเราอยู่บ้านบ่
ก็ขี่รถไถมา
อืมกันหน่อย
มันหน่อยเกินมาจาก
อืม
จะลง
ก็จะขี่จะมันบอกพ่อที่จะขี่รถไถเมื่อบ่
อืม
ผูกจะออก
โอเคเอา
อืมจะมันน้อยค่ะ
อืม
ยังมืออากาศมันยาวไปเขาจะลงลงมาเจ้า
อืม
อืม
ก็แก่เด้
คือว่าดำถนนดีกว่าเนาะ ทางนี้ก็อยู่กันน้ำ อยู่เบิด
เป็นหน้าเก่าเลย
แค่นี้เฮามีอยู่ค่ะอยู่กัน
ก็เบิดแล้วเรือเนาะ
อืม
มีแต่แค่มันได้ใช้หุดนี่แหละ มันทำผูกหัวเลย
ยัง น้องครับ
แค่นั้นก็ดำบ่
อายุ
ดำ
อยู่ปัญหาไม่ได้ดอก
อืม
อายุ
เขามีน้องไก่ตัวนี้นะลองเนี่ยเอาจุดได้
ปัง
ถ้ามันไม่น่าเอาน้องลงหนึ่งเขาจะดำเขาเจ้าลองหนึ่งก็ดำเลย
ปัง
จะต้องข้าเจ้าลองนี่
มันต้องช้อย
จะเอาข้าเจ้าอะไรก่อนนะ
อยู่ยังก็ เนี่ยก็ซื้อไปเยอะจบ
ดูก็สิบ่หลายไปได้เนาะมันชุ่ม
อืม มันเปียก
เขาเดียวมันก็เต็มเลยแต่ละไฮ
ไอเดียวมันกับพ่อเอา
มันจะดูดินแห่งกองเขิงเนาะ
ไปกี้มันแห้งแห้ง เออยังหยั่งอยู่บ่น่ะ
คันดินแห้งนะเพื่อสิแยก
มันไม่ใช่พ่อ
อืม
มันอ่างไว้ น้องดีไปถามมันเถาอืมเถาเสือเขาเสือหน้าเถา
รับอีก
แม่เขาจะถ่ายอย่างนี้เด้ออืมถ่ายเที่ยงแล้ว ก็ผลิตโทรศัพท์เดี๋ยวมาเขาน้องโคตรอยู่
เอาไปไปเอาไปถามของฉัน
อืม
จะบอกว่า
เออก็บอกว่ากันนี่แหละ
บ้านมันยังมืดอยู่แล้วเราไม่นอน
ให้ก็นอนขาเตียง
ดีมาดีมากเลยมาเอาแม่บอก
อืมเอาเงินเรื่องอื่น
ขอไปร่วม
อืม รถแล้วก็หัวมากคนแล้วฉันก็ถ่ายไป หน่อย
ขึ้นหนาแบบ
อืม
หรือว่า
นี่หมูก็อย่ามัน แล้วมันอยู่พูดตัวมันกุดอย่าให้มันอยู่น้ำเหล้ามาแล้วจะมากดเบิ่ง
มีพวงกุญแจแล้ว
อืมมันเคย
ตัวนี้เบอร์ทานแล้ว
มันอยู่ที่นอก
เอามันบดถ่าย
หักเอา ยัง หักออกคือละ
นั่นคือมันยังน้ำเถอะ เดี๋ยวสิไปเอาไปกิน
พญาเพชรกำลังลงนะ
มุนบดกะ บดอาบจนนะเนาะ
กาสูงอ่ะต้นสูงนะบ่ได้เอาบ่มันบักหมดแล้ว กาสูง
เอา เออ ตัดให้งัวบ่ได้ ตัดตัดให้งัวบ่ได้
มันสูงแทง
หึตัด
มันบักหมดแล้ว
เอาไปดำมันพ่อให้นี่ก่อน เอามาแล้วจะให้นี่
ตามเขาเตะอ่ะ
กินได้ไหม <laughs> อ่ะเคยเบิ่งอ่ะเคย <laughs> บ่เบิ่งบ่เคย เนี่ยมันเขาน้ำเอาหายไว้มันบ่น้ำนะ
หืม
น้ำหายไปมันแล้ว
ก็ไม่นะคัน ไม่คันมันอ่ะ
เอาไว้ให้ ไว้มันกิน
พอกันใหม่เป็นกินนะ
เออขายส่งที่จอดขางหนึ่งนะ
เร่ง
ให้ถุงแบบเกิดด้วย
<laughs> ห้าม
เมื่อได้หลับปาน
ย่างอยู่หมอ อ่ะขึ้นหน่อย ต้มกูจุงไว้ในหม้อแล้ว อ่ะขึ้นหน่อยเอ้ย อ่ะขึ้นหน่อย ไปหัว อ่ะกิ๊กจ้ะเอ้ยใส่หมวกฮิปปี้เท่นั่นนี่โอ้ยอารมณ์ซะ ต้องให้ฝากแน่โอ้ยฮิปปี้ไปไหน
ตั้งเรือหลับตาเด้อ
ขึ้นหน่อยเอ้ย ฮะ
ไปลูก
ฮะ โอ้ที
เฮ้ย
ขึ้นแห้งจังดิ หอมเอ้ย
ตัวคือยางเห็นไหมฮะ อันว่า
เดี๋ยวเพิ่นเงิน ยังไง
ไม่แค่กินแบบ อืม กินหลายคนบ่ จะแซวอยู่บ่ ฮะ อันนั้นต้มให้มาเนี่ยเนาะ จะสิกิน
ประมาณ